สวัสดีครับ
อ่ะพูด
สิทอสวันนี้
แม่มึงไม่เอาแล้ว
สวัสดีกัน
รู้ไหม
มีแต่เพื่อนมาพี่เพื่อนมานี่สองครั้งแล้ว
นี่เพื่อนมาช่วยดูแล
มีแต่เพื่อนมาดูแล แล้วก็ไป
เออ
เอาข้าวมาให้มื้อกลางวัน
แม่ไม่เอา รู้ไหม กูโทรไป กูเป็นคนดูแลนี่พูดตรงๆต่อหน้าเพื่อนพูดดิ ใช่ไหมแต่ก่อนกูดูแล
อืมแล้วไง
เพื่อนอ่ะเพื่อนมาช่วย
มีเพื่อนมาตลอดมาอยู่สองครั้งแล้วที่ไปย่าเห็นนะสองครั้งแล้ว
อ่ะ
มาช่วยจ่ายค่าข้าวให้ดูแลให้
เนี่ยพูดต่อหน้าเพื่อนเลย ใช่ไหม พู
ทอดพูดสิลูกน้องหัดพูดลูกตอนนี้
ด
จากเดินช้าได้เดินขึ้นมาดีขึ้นมานิดนึง
ใช่ไหม อ่ะพูดดิอย่าอยากนะ
อืม
พูดเลยเพื่อนเนี่ย เพื่อนรักเพื่อนนะเนี่ย
เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อน หนูเข้ากันมากันกี่ปีแล้วกับทอดเนี่ยลูก
โอ้ตั้งแต่นี่
ตั้งแต่ นานแล้วครับตั้งแต่เด็กๆเลยอะ
นานแล้วเหรอ แต่เด็กๆเลยเหรอ
อยู่ด้วยกัน
แล้วหนูเคยเจอแม่ทอดบ้างไหม
แม่ส่วนมากผมไม่ค่อยได้เจอพ่อเพราะมันอยู่กับพ่อไง
อยู่กับพ่อเหรออ๋อไม่ได้อยู่กับทอดเอ้ยไม่ได้อยู่กับแม่ทอดได้อยู่กับ
ทีแรก
พ่ออยู่เพชรบุรี
พ่อ พ่อคนเพชรบุรี
พ่อคนลาดลีนะครับ
ราลีแต่ได้เมียได้เพชรบุรี
อ๋อคนลาดลี อ๋อลาดลี ทอดได้อยู่กับพ่อไม่ได้อยู่กับแม่
ใช่
เหรอ
พูดกับเพื่อนเลย
เพราะเขาเลิกกันอะไรมานะครับ
พูดเลย
เออ แล้วที่มาอยู่แล้วใครเอามาส่งเนี่ยทอดใครเอามาส่ง
เนี่ย
แม่
เพื่อนเพื่อนแม่เหรอ
แม่แม่แม่
ตอนหลังออกมาแล้วพ่อเขามีนั่นแหละมีแฟนใหม่
อ๋อ
แม่
เหรอ
แล้วก็อยู่กับ
มีแฟนใหม่
แม่เอามาส่ง
แม่อยู่กับแม่
อ๋อ
แม่เอามาส่ง
แล้วทอดได้เกี่ยวกับเคสอะไรที่มาเนี่ยแบบแข็งทื่อมาเลยเดินแทบไม่นั่นเลยอ่ะ
โอ้ยแต่ก่อน
ใช่ฮะ
เดินไม่ได้แทบโอ้โหให้บอกจะให้เดินแบบไหนดีอะ คล้ายๆรู้จักก็แบตเตอรี่หมดไหม
อยู่เงี้ย
อ่า
เออนั่นน่ะแบตเตอรี่หมด
ทีแรกมันพูดมาก
ทีแรกอะนะก่อนที่แม่เอามามันพูดแบบ
เหรอเออ
มันก็พูดรู้เรื่องนะมันแต่มันพูดแบบพูดไม่ พูดไปเรื่อยอะ
เออเออเออ
พูดไปเรื่อยแล้วถามกินข้าวยังมันก็บอกไปที่นู่นที่นี่มา
ไอเนี้ย ไอเนี้ย
อ๋อ
พี่ลงถามเขานะ เขาจะพูดกับพี่แบบดีๆเลย อ้อมน้อมเลยอ่ะ
แล้วโทรศัพท์เนี่ยมันเมื่อก่อนเนี่ยมันพิมพ์เป็นคำถูกหมดเลยนะ
เนี่ย
เหรอ
ใช่
ก็มันพิมพ์คุยกับผม
โทรศัพท์อยู่กับผมใครจะเอา
พิมพ์ได้แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
เก็บไว้
ใช่ตอนนี้ไม่ได้
ตอนนี้ไม่ได้แล้ว เหรอ
พิมพ์ได้
เหรอ
แล้วถ้าเป็นสภาพนี้ไปโดนไปยาโดนยาตัวไหนมา
พิมพ์ได้
เขาน่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะ
อืม
ตอนหลังเนี่ย เขาไปติดคุกมาแล้วออกมาก็เป็นอย่างเงี้ย
เพราะแต่นะ
ใช่
เหรอ
คุกที่เพชรเนี่ยแหละ
แล้วติดคุกเกี่ยวกับอะไร
ยาเนี่ยแหละฮะ
คดีอะไรยา
ใช่
เออ
ทอดคุยกับเพื่อนดิ
คุยกับเพื่อนดิลูก งานเพื่อนมาทีเนาะมีแต่เพื่อนมาหา
ทอดคุยกับเพื่อนดิ ว่าสบายดีไหมอะไรไหม
นะมีแต่เพื่อนมาหา
ลองพูดดิ
ไม่มีใครมาหาเลยมีแต่เพื่อนมาหาเนี่ยหันหน้าไปหาเพื่อนนี่ลูก
นู่นหันไปหาเพื่อนดิ
พูดได้ผมไม่เป็นไร
คุยกับเพื่อนดิตอนนี้เดิน
เออ
พูดไปเถอะ
ให้ไอ้นั่งอยู่กับเพื่อน
เร็วขึ้นมานิดนึงนะแต่ยังว่าจะให้ดีไหมยังไม่ดีเท่าไหร่
ใช่
แต่ก็ยังพอเดินเร็วมาหน่อย
ของใช้มึงไม่ใช้
ใช่
นึง
มั้งเลย
เดินเร็วขึ้น
ไอ้ทอด
ตอนนี้เดินโอ้โห
มารอบแรกโอ้โหเดิน
ถามที่ของใช้ไม่ใช้มั้ง
แทบ พูดง่ายถ้าให้มากินข้าวไม่ทันเพื่อนอ่ะเพื่อนล้างจานเก็บมาไอ้ทอสยังไม่ถึงรอหาน่ะอ่ะ
ยังไม่ถึง เดินจงกรม
ทอสคุยกับเพื่อนนี่ลูกนานเพื่อนมาที
นั่นแหละ
เนี่ยเขาเรียกเพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนนะ
เนี่ย คุยกับเพื่อนดิ
แต่กับพ่อกับแม่ไม่เห็นเลยเห็นแต่เพื่อนมา
ไม่มี
โอ้ หายไม่ไหวลูกทอสต้องดูแลตัวเองหนูต้องดูแลตัวเองให้ได้
ไม่ให้พูดดิ
ใช่ฮะต้องดูแลตัวเองให้ได้
นะลูกนะ แล้วเหมือนกับเราไม่ได้เป็นภาระของใครตอนเนี้ย ถือว่าเป็นภาระไหมเป็นภาระแต่ทุกคนก็ช่วยดูกันหมดนะทอส
ทอด
ดูแลทอสโดยแบบว่าช่วยกันดูแลตอนนี้
อายุเท่าไหร่เนี่ย
28 แล้ว
ทอสอายุเท่าไหร่
น่าจะประมาณ28
ประมาณ28
โห7ป่ะ
27 28ประมาณนี้
เลย
ใหญ่นะ
20 กว่าเองเหรอ
น้อง
โอ้โห
น้องผมเยอะเลย
เออ
ท้อง39ป่ะ
หน้า39
ถ้าให้เปรียบเทียบป้านะรุ่นลูกเลยอะ
ใครบ้า
คุย
ลูกป้าเลยแหละอะ
กับเพื่อนดิ คุยกับเพื่อนดิ
คุยสิลูกลองคุยลูกคุยหันไปหันคุยกับเพื่อนลูก
อ่ะ หัน
หันมาอุ้ย
ทอสอยากพูดอะไรทอสพูดเลยลูกไม่ต้อง
อ่ะ เออ
มึงก็นั่งเก่งอ่ะนั่ง
ว่าใครกลัวว่าอะไรลูกพูดได้พูดเลยลูก
พูดไปเถอะ
ได้หัดพูดไปด้วย
สรุปแล้วทอสเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไร
นะ
ลาดลี
ลาดลี
คนลาดลีลาดลีพ่อลาดลี
ลาลี บ้านเดียวกัน อำเภออะไร
บ้านโป่งอะ
โป่ง
ลาดลีบ้านโป่ง
นี่ก็ลาดลี
เหรอ
ดำเนิน
เอาไปอยู่ที่ไหนดำเนินไหม
บ้านราชเหนือ
อะ
บ้านราชเหนือ
อยู่หมู่ไหน
หมู่สี่
หมู่สี่
เออพี่ชายผู้ใหญ่อามอ่ะ
เนี่ยก็ลาดลี
เอาละ
เออ
อ๋อพี่ชาย
เนี่ยเพื่อนนานๆมาทีทอสคุยกับเพื่อนนี่ลูก
ผมพี่เป็นญาติไอ้อ้นเหรอ
ลองคุยกับเพื่อนบ้าง
เป็นพี่ชายอ้น
อ๋อเหรอ
อยู่แต่อ้นใช่ไหม
รู้อะเพื่อนผมได้เมียอยู่นั่นแหละ
บอกที่ผมได้เมียอยู่นั้น
ได้เมียบ้านไร่
มาแล้วหนูมาเนี่ย
เมียอยู่หมู่7
เดี๋ยวหนูมานี่มาพ่อเขารู้ไหม
ครับ
รู้ไหม
ลูก
ไม่รู้
ว่ามา
น้องลูกน้อง
อะครับ
เคยบอกพ่อกับแม่ไหมว่าเนี่ยหนูมาหาเพื่อนน่ะ
เออไม่ได้บอก
ไม่เคยบอกเลย
ใครอะ ก็มาหาเองนั่นแหละมา
อือหือ
มดไอ้สัตว์มด
เฮ้ยมันไม่กล้า
ทอดคิดถึงพ่อกับแม่ไหมลูก คิดถึงไหมครับ
คิดถึงเปล่าพูดบอกเลย
ถึงไหมครับ ลองพูดดิ
พูดดิ
พูดดิ
ลองพูดสิลูก
มึงพูดได้มึงพูดไปเลย
คิดถึงไหมครับ ถึงไหมครับลูก
เขาจะได้มาหามึงมั่ง พูดดิ
คิดถึงไหมครับไหนตอบไปย่าสิลูกคิดถึงไหมครับคิดถึงพ่อกับแม่ไหมครับเดี๋ยวเขาดูคลิปนี้เขาจะได้
มึงพูดดิ เออมึงพูดเลยเขาจะได้มาหามึงมั่ง
คิดถึงหนูอะได้มาหาหนูบ้างไงอะไรอย่างนี้ไงลูก ตอนนี้มีแต่เพื่อนนะคะ เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อน อยู่แต่บ้านเล็กๆใช่ไหมกินนอนกันเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
บะทอด อยากให้พ่อกับแม่ดูคลิปนี้แล้วมาหาเขาบ้างนะคะ
อยู่ด้วยกัน
มาหาเขาบ้าง โทรมามั่งยังดีนะไม่มาตัวก็โทรมาคุยกับเขาบ้าง กำลังใจอ่ะสำคัญหรอกลูกเนาะกำลังใจแต่ที่เนี่ย
พี่คุยกันเลย คุยกันเลย
ช่วยกันหมดนะคะ ช่วยกันหมด
ผมคุยมันไม่ยอมคุยกับผม
มันคุยกับผมอย่างเดียว
<laughs>
เออพี่มันพูดเป็นประโยคเลยนะ
เออคุยกับผมอย่างเดียว
เออ
เออ
แต่คนอื่นไม่คุย
ทอดคุยเลยลูก
เอาจริง
คุยได้เลยลูกไม่มีอะไรหรอกไม่มีใครเขาว่าอะไรลูกคุยได้ลูก คิดถึงไหมลูกพ่อกับแม่คิดถึงไหมครับ
คิดถึงเปล่า
คิดถึงไหมลูก
มึงพูดเลย
มันไม่นี่แล้ว
เออ
มึงยักหน้าเขาไม่เข้าใจหรอก
เออ ตอบมาเลยลูก
ทอด ทอด
ทอด
ทอด ฟังพี่นะ ทอดตั้งสตินะทอดเขาถามอะไรอะทอดพูดเลย รู้ไหมเขาถามอะไรอะ
พูดได้มีปากอ่ะ
เออเพื่อนเขามาอยู่เนี่ย
เอาพูดได้
อืม
เข้าใจไหม พูดดิ เข้าใจไหมครับ
เอออยากหา
พูดเข้าใจไหมครับ พูดดิ
เข้าใจครับพูดสิลูกเข้าใจครับ
ครับผม
ทอดพูดได้พอพูดสิลูก
มัน
อย่า
มัน
ไอ้
ปิด
พูดได้
นี่แล้ว
วาจานะลูกนะ
แต่มันพูดแค่พี่นะ
เออ
พูด
อย่าปิดวาจาลูกต้องหัดพูด
แต่คนอื่นไม่
ไม่พูดเลยเออผมว่านั่งห้ามมาข่าวแล้ว
อย่าปิดวาจาลูก
คนอื่นไม่
ต้องพูดออกมาจากปากไม่เป่งไม่งั้นนั่นลิ้นหนูไม่กระดกนะ
ใช่
เออ
ลิ้นมันตายแล้วเว้ย
เดี๋ยวเขาดึงลิ้นนะเจ็บนะถ้าเขาดึงลิ้นนะไม่พูดนะดึงลิ้นนะ หัดพูดลูกเนี่ยเพื่อนมาหาเนี่ยเพื่อนคิดถึงเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยเพื่อนมาเนี่ย เพื่อนคุยกับเพื่อนเลย
เพื่อนไม่ทิ้งกันเห็นไหมเนี่ยอยู่กับหนูตั้งแต่เล็กกันเลยนอนกินเลย
อ่ะ พี่เข้าใจ พี่เข้าใจแตะมือ แตะมือ
ไอ้มือไป
เออ
โอเคพี่เข้าใจแล้วนะว่ายังไงเป็นไงอ่ะ โอเค
โอเคพี่ครับผม
อยากให้คลิปเนี้ยให้พ่อแม่ได้เห็นบ้างนะคะได้เห็นบ้างว่าเอามาส่งมาทางเนี้ย
แค่ละ
มาเยี่ยมลูกบ้างก็ยังดีนะคะมาหาลูกบ้างนะคะ มันกำลังใจอ่ะนะกำลังใจของพ่อแม่น่ะมาหาลูกบ้าง อะไรลูกบ้างนะคะ แต่ว่าตอนแรกๆเดินแทบ
ช้ามาก
แบบบอกไม่ถูกอ่ะคือมันเดิน
เมื่อรอบที่แล้วมาผมก็เดินช้าเดินรอบนี้เดิน
แข็งทื่ออ่ะ แทบไม่ค่อยเดินเลยอ่ะเราต้องจับมาเดินมาถึงนี่อ่ะแต่นี้เริ่มให้เขาหัดเดินมาแล้วแล้วเขาจะรู้เวลาของเขาเองเดินมาที่เนี่ยถึงจะเดินช้า
เร็วกว่า อ่า
หน่อยแต่ยังดีกว่าครั้งแรกนะคะ
อ่าใช่
ได้เดินมากินข้าวเองอะไรเองถ้านอนอยู่ที่เนี่ยแถวเนี้ยมันเย็น แล้วก็เขากินข้าวมื้อเย็นเสร็จถึงจะขึ้นตึกเขา แล้วคุณหมอก็ให้ป้าเนี่ยเอาขนมกับนมให้บ้างป้าจะให้นมกับขนม
มึงปิดไฟทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรอย่างเงี้ยขนมให้เขา
โอ้โห
ช่วงเย็น
ไอ้เหี้ยมึงว่างไม่มา
แต่เพื่อนกลับกลายต้องไปไหนเมื่อกี้มันหนูไปจ่ายค่าข้าวมา
ไอ้เหี้ย
ใช่
มื้อกลางวันเขา
ไอ้เหี้ยไม่มาคุยอะไรนอนอ่ะ
นี่ นะ เขาได้เพื่อนจริงๆเลย
ตีมึงจริงๆมันต้องมาได้ไอ้เหี้ย
ตอนนี้ป้าก็ให้ขนมกับน้ำที่คุณหมอ
ไอ้เหี้ยจีไม่โทรมา อ้าวไอ้เหี้ย
สั่งให้ป้าเอาให้ทอดนะ
ครับ
อ้าวกูไม่เห็นแบบนี้ดิ โทรมาดิ เออ
ช่วยได้เท่าที่ช่วย
ป้าจะให้เป็นนม ป้าจะเอาแบบให้เขาบำรุง น้ำลมป้าจะแทบไม่ให้เลยเพราะเคสเกี่ยวกับพวกยาเนี่ยอยากกินน้ำลมมันดีสุด
เออ ใช่
เกือบหลายคนเลยป้าจะไม่ค่อยให้น้ำลมเลยอย่างดาจิมป้าก็ไม่ให้ เพราะว่ามันไปไอ้นี่นะ
เออใช่แล้วมันลม
ป้าจะให้เป็นนมกับขนมมีประโยชน์มากกว่า
มีคาเฟอีน
ไอ้เหี้ยไม่เตือนเลยไอ้เหี้ยมันโทรเข้ากลุ่ม
กินนมอ่ะ แต่เขาก็กินนะเขาก็กินนม
ขอบคุณครับ
โถ่ไอ้เวรแล้วไม่บอก
เนี่ยเขาเรียกเพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนนะคะอยากให้พ่อแม่นะคะดูคลิปแล้วก็มาหาเขาบ้างนะคะกำลังใจ ลูกเนี่ยเห็นหน้าพ่อแม่ก็
มีกำลังใจ
อาจจะดีขึ้นได้บ้างเนาะแต่เราก็ช่วยจากทอดมาแบบแข็งทื่อเลยนะ เดินแทบแบบเดินไม่ได้อะพูดง่ายๆดีกว่าตอนนี้เริ่มเดินได้มั่งแล้วแต่ช้าหน่อยก็ช่างแต่คือหัดให้เขานี่ เดินเขาก็รู้นะเดินมาลองหันเขาว่าหยิบถาดหยิบอะไรไปบอกเขาเขาก็เดินหยิบ
มันพูดรู้เรื่องบ้างแต่มันช้า
รู้เรื่อง กินได้ดีนะว่ากินได้ถ้ากินไม่ได้เนี่ยเครียดนะ
ยุ่งเลย
ยุ่งนะ ดีว่าทอดกินได้นะโอเคยังดีหน่อยก็จะพยายามนะพวกเราก็เป็นกำลังใจให้
ไอ้เหี้ยจำเสียงได้
FC เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะทอดคนเราอ่ะไม่อยาก ผิดพลาดคนเราไม่อยากทำชั่วหรอกเนาะ
ใช่ครับ
แต่นี้ว่าเมื่อทำผิดไปแล้วพลาดไปแล้วเราสามารถแก้ตัวได้
กูว่าแสดงว่ามันจำเสียงแหลมๆพวกนี้ได้ไอ้ซี
แก้ไขได้
ลูกนะยังไม่สายเกินเนาะ เมื่อเรายังมีลมหายใจลูก นะเราต้องสู้ชีวิต
สู้ต่อไป
สู้ต่อไปเพื่อนมีกำลังใจให้เนี่ยเพื่อนมาหาเนี่ย ป้าจำได้ที่คลิปแรกที่ป้าเคยถ่ายนะ จำได้ว่าเพื่อนมาหานี่นา เป็นกำลังใจสู้ๆขอให้ FC ให้กำลังใจน้องทอดด้วยนะกำลังใจสู้ๆหน่อยนะเราก็อยากให้พ่อแม่เขามา เยี่ยมมาหาเขาบ้างนะแต่มีเพื่อนเนี่ยที่มานี่ คลิปที่สองนะคลิปแรกจำได้ว่าป้าถ่ายไปครั้งหนึ่งแล้วนี่คลิปที่สองอยากให้พ่อแม่ได้ดูแล้วก็เห็นน้องบ้าง แล้วก็มาหามาเที่ยวมาหาเขาบ้างนะคะให้กำลังใจน้องบ้างคนเราผิดพลาด ด้านยาไปก็ยังทางแก้ไขได้ถ้าปรับปรุงตัวได้เนาะเราถือว่าเราไม่ได้ฆ่าคนตายใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ไม่ได้ฆ่าคนตายมันไม่ได้ร้ายแรงถึงเคสยา รู้สำนึกแก้ไขได้นะคะเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้หลายคน ออกไปที่นี่ลูกเปลี่ยนแปลงได้ แต่กลับไปที่บ้านก็กลับมาล็อกเดิมหรือไม่ล็อกเดิมก็แล้วแต่แล้วนะเห็นไหมเพราะว่าแต่หาให้หายจากที่นี่อ่ะคือเราพอใจ
อืม ใช่ ใช่
แต่ป้าพูดตรงๆนะทุกคนหายจากที่นี่ไปแล้วโคตรพอใจเลยแล้วภูมิใจว่าเราทำให้คนนี้มันหายเว้ยมันกลับไป
เออเออใช้ชีวิตได้
หาพ่อแม่โคตรภูมิใจเลยหนูรู้ไหมป้าไม่ได้อะไรกันเลยแต่คือภูมิใจไง แต่นี้ไม่อยากให้มันกลับมาอีกคือหนึ่งกลับมาหามาเที่ยวคิดถึงเราโอเคแต่อยากให้กลับมาสภาพดีนะลูกนะไม่อยากให้กลับมาสภาพแบบ
ใช่ ใช่ ใช่เดี๋ยวผมยิงมา
เคสยาอะไรอย่างเงี้ยลูกกลับมาสภาพดี เดี๋ยวป้าก็จะให้ FC เป็นกำลังใจให้นะลูกน้องทศเนาะถูกไหมครับ อยากให้ทศ ตอนนี้ยังไม่พูดเท่าไหร่เดี๋ยวยังไงก็จะมีติดตามให้เรื่อยๆให้เขาพูดออกมาให้ได้และให้เดินเก่งกว่านี้นะคะให้เก่งคล่องกว่านี้ตอนนี้ยังไม่คล่องแต่คืนนี้คือ
ใช่พี่เบอร์พี่อยู่
ยังพอ
เบอร์พี่ เนี่ยผมโทรไปละ
เดินมากินข้าวเองได้มั่งแล้วนะคะตอนนี้แต่อยากให้คล่องมากกว่านี้นะ
ผมโทรไปละ
นี่ไงก็ถือว่า
เราต้องรอติดตามน้องทอสต่อไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ FC จ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่ด้วยเนาะใครสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นนะใครสมัครได้จริงฝ่ามือลำลูกตัวเอสามารถกดโหลดสติ๊กเกอร์ได้เนาะอีโมจิอย่าเกิน3ตัวนะจ๊ะ1
ได้โทรบอก
2 พออย่า3
เออ
4 5อย่ากดรัวนะจ๊ะ
ใช่มันต้องคุยพี่เมื่อกี้พูดเป็นประโยค
เดี๋ยวเรามีคอยติดตามน้องทอสตอนต่อไปว่า คืบหน้าเป็นยังไงบ้างนะคะให้ FC ทุกคนให้กำลังใจที่นี่เราให้กำลังใจกันทุกคนนะคะ ต้องขอขอบคุณ FC ด้วยนะคะนายทอสว่าไงลูกเดี๋ยวขอบอก FC สิ
ขอบคุณครับก่อน
ให้กำลังใจผมหน่อยครับยกมือไหว้ FC ก่อนลูก สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนยกมือเลยเออ
ยกมือขึ้นยกมือขึ้นพยายามยกยกยกอีกอีกอีกยกให้มันนี่ลูกยกสิสวัสดีครับลูก
อ่ะยกยก
ถ้าไม่อยู่
ยกมือสิลูก
ไม่บอก
ทำได้ไหมครับลองยกขึ้นดิ
อ่ะยกมือ
สวัสดีครับ FC
ยกมือสวัสดีก่อนอ่ะยกอีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างแล้วนี่
อีกข้างหนึ่ง
แค่ข้างเดียวแล้วตบเพื่อน
ลองสองข้างนี่ลูกลองสองข้างนี่ลูก
เออยกสองข้างนี่โอ้โห สวัสดีดิเออ ขอกำลังใจดิโธ่
สวัสดีครับให้กำลังใจหน่อยนะครับให้กำลังใจน้องทอดหน่อยนะครับ
ทอด ทอด